นายกำธรราชโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานี ได้หายออกไปจากบ้านสงสัยว่าจะถูกฆาตกรรม คดีนี้เหตุเกิดหลายท้องที่และประชาชนให้ความสนใจเป็นพิเศษ กรมตำรวจจึงได้สั่งการให้ร่วมกันทำงานเป็นทีม โดยมอบหมายให้พันตำรวจเอกสล้างบุญนาครองผู้บังคับการกองปราบปรามเป็นหัวหน้า ร่วมกับพันตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์ รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือและพันตำรวจโทโสพลสวิคามินรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ร่วมรับผิดชอบในการสืบสวน ผู้ร่วมสืบสวนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้4คนเมื่อวันที่5กันยายนพ.ศ. 2524 ผู้ต้องหาทั้ง4คนให้การรับสารภาพจึงนำผู้ต้องหาทั้งหมดไปแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนโดยมีพลตำรวจเอกสุรพลจุลพราม อธิบดีกรมตำรวจและ พลตำรวจโทณรงค์มหานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจร่วมแถลงข่าวด้วย ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าร่วมกันฆ่านายกำธรราชโรจน์จริงซึ่งผู้ต้องหามีความประสงค์เพื่อจะเอาทรัพย์สินของนายกำธรเท่านั้น โดยมีขั้นตอนดังนี้ ครั้งที่หนึ่งนางสุมาลีหรือเล็กโพธิสุวรรณ และนางพุทธิพันธ์หรือแอมวงคำลือ ได้นัดพบกับนายกำธรที่ร้านอาหารก๊อบโรงภาพยนตร์เฉลิมไทย และได้ ไปร่วมหลับนอนกันที่โรงแรม55ครั้งที่สอง นางสุมาลีและนางพุทธิพันธ์ได้ไปพบกับนายกำธรที่โรงแรม55อีก และได้แอบ นอนหลับใส่ในเครื่องดื่มให้นายกำธรดื่มเพื่อจะเอาทรัพย์สินของนายกำธร แต่เนื่องจากนายกำธรมีทรัพย์สินน้อย จึงเปลี่ยนใจไม่เอาทรัพย์สินและนำนายกำธรส่งเตาปูนโพลีคลินิกเพื่อตรวจรักษา ครั้งที่สาม นางสุมาลีและนางพุทธิพันธ์ ได้นัดหมายให้นายกำธร มารับเพื่อจะไปร่วมหลับนอนกันที่โรงแรม55อย่างเคย เมื่อไปถึงก็ใช้ยานอนหลับผสมเครื่องดื่มให้นายกำธรดื่ม จนกระทั่งนายกำธร อยู่ในอาการครึ่งหลับครึ่งตื่น จึงช่วยกันฉีดมอร์ฟีนเข้ากล้ามเนื้อของนายกำธรเพื่อจะฆ่าให้ตาย แต่นายกำธรยังไม่ตาย มีอาการครึ่งหลับครึ่งตื่น เมื่อนางสุมาลีและนางพุทธิพันธ์ จะเอาทรัพย์สินของนายกำธรไปก็เกรงว่านายกำธรไม่ตาย และอาจจะไปทำร้ายตนภายหลังได้ จึงได้นำนายกำธร ขึ้นรถไปเพื่อจะเอาไปฆ่าเสียให้ตาย นางสุมาลีไม่กล้าฆ่าโดยตนเอง จึงได้ไปหานายสุบินคนรู้จักกัน เพื่อให้ช่วยฆ่านายกำธรแต่ไม่พบ จึงได้ไปหานายบุญหรือจิพืชพันธุ์ แต่นายบุญหรือจิพืชพันธุ์ไม่ว่าง ไม่สามารถจะไปด้วยได้ จึงได้ให้นายซามาแอนหรือออส พืชพันธุ์บุตรชาย กับนายพิชัยหรือตีหรือตาไตรพงธรรมไปแทน ขับรถมุ่งหน้าไปทางจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อพบสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งลักษณะเป็นรั้วรอบ อยู่ในที่เปลี่ยว ภายในกว้างขวาง ผู้ต้องหาทั้งหมดจึงเลี้ยวรถเข้าไป เพื่อจะได้ทำการปลดทรัพย์และฆ่านายกำธร
เสร็จแล้วก็หยิบกระเป๋านะคะหยิบกระเป๋าแล้วก็เอาสร้อยใส่กระเป๋า สร้อยใส่กระเป๋าเสร็จก็เอาของวางตรงนี้ต่อค่ะ
เออพูดนะฮะ อ๋อจะทำไงก็ทำนะพี่จะไปแล้วพี่ไปแล้วพี่อยู่ไม่ได้แล้ว ก็ไง
ถ้าอยู่ไม่ได้อั้งก็อยู่ไม่ได้
ไปเขาไม่เอาละ เล็กไปก่อน
เอาดำเนินการเหมือนเดิมเลยไป
มีปิดตาเฉยๆฮะ
เดี๋ยวเราว่าไข
ครับครับ
ระเบิดได้ไหม ไขกุญแจมือจะได้ทำสะดวก เอากุญแจอยู่ใครเดี๋ยว เอาว่ะ
เอาแล้วฮะตามสบาย
ต้องปิดตาด้วยเหรอ
ขับไปเลยนะฮะ
ช้าๆนะ ช้าๆ
ไปเลยฮะช้าๆไปเลยฮะตามที่เคยไปแล้วไปหยุดตรงประตู
เอาไปก่อนนะว่า
ไว้อย่าบัง กันเลยฮะ
คนนี้ตอนเราตก
ทำไงว่าไปเลยฮะเอาเลย
โทษนะครับ
ลากไปเลยนะฮะ
ลุก โทษนะ ไม่ตายจับขาครับ ขาอุ้มมาแหมเอาคนใหญ่ก็ด้วย
นะฮะ
ไปไหนไปไหน
ครับหลังนี้หมด
แค่ตรงนี้เอง
อย่ายิ้มเลยอย่ายิ้ม
ไปอยู่ไหนไปเท้าอ่ะไปเท้า
ใครเป็นคนปลด ตีหรือตา
อยู่งี้ไม่อยู่อย่างนี้ฮะ
ขอทางนะครับอย่าบังกล้องนะครับ
แต่พี่ไม่ได้ไปที่ศพเลยนะดู
ร้อนเหลือเกิน พ่ออยู่ในรถ ยังไม่ได้คุยเลยครับ
แล้วเราทำไงต่อบทบาทเรา
อ๋อเป็นคนล้วง
ไม่ได้ใส่กระเป๋าไม่ได้ใส่ นาฬิกาไม่ใส่ถุงค่ะ
เป็นคนถือก่อนแล้วเอาไปเก็บไว้ที่รถแต่ตอนเอาไม่
ตรงนี้แหละตรงที่เปิดมากๆกับเพื่อนนี่แหละระวังเปิดนะ
เมื่อได้ร่วมกันฆ่าและปลดทรัพย์สินของนายกำธรเรียบร้อยแล้ว ผู้ต้องหาทั้ง4คนก็ได้ไปยังบ้านของนางสาววรรณาคนรู้จักกัน และได้ให้นางสาววรรณานำไปซื้อเสื้อผ้าเพื่อผลัดเปลี่ยนใหม่
ไปเข้าประตูข้างไหนจำให้แม่นนะครับขึ้นนั่งทางด้านไหน
ตาของคนเอารถไปล้าง
แล้วพวกมีดพวกอะไรนี่
ตาเขาจัดการ
มันก็ติดรถไปตลอดใช่ไหมไอ้ของเพื่อนเลือดนะไปทิ้งที่นู่นนะ ส่งที่หน้ารถ แล้วรถ
แรกเล็กก็บอกให้ผมเอาไปเผา ผมก็ไม่แปลกใจเลยต้องเอาไปเผาทำไม ก็ขับรถคิดไปเรื่อยๆเอาไว้ปั๊มดีกว่าผมก็เอาเพื่อนแบบนี้ ผมก็
แล้วเราไปไว้ที่ไหน
ไว้ที่ปั๊ม
ที่ไหน
ปั๊มตั้งแต่
เอาไปทิ้งไว้นั่นแหละ
ครับ
แล้วเราไปไง
ผมไปรถเมล์
เราทิ้งไว้แล้วก็ไป
ร
คดีนี้พนักงานสอบสวนสามารถยึดของกลางได้ทั้งหมด เมื่อนำผู้ต้องหาฟ้องศาลปรากฏว่านางสุมาลีและนางพุทธิพันธ์ให้การปฏิเสธแต่นายซามาแอยังคงให้การรับสารภาพจึงได้แยกพิจารณาและศาลได้พิพากษาลงโทษจำคุกนายซามาแอ 25 ปี สำหรับนางพุทธิพันธ์ ได้ฟ้องพันตำรวจเอกสล้างบุญนาคกล่าวหาว่าข่มขืนตนต่อมาพนักงานสอบสวนสามารถจับกุมนายพิชัยหรือตีมาดำเนินคดีได้การสืบพยานโจทก์ครั้งสุดท้าย นางพุทธิพันธ์ให้การรับสารภาพและแถลงว่าเหตุที่ฟ้องพันตำรวจเอกสล้าง เนื่องจากมีนักการเมืองยุแย่ให้ฟ้องเพื่อผลทางคดีแต่ต่อมาก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือจึงได้ถอนฟ้อง ในที่สุดศาลได้พิพากษาลงโทษประหารชีวิตจำเลยทั้ง3คนแต่การ จำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีศาลจึงลดโทษให้คงเหลือจำคุกตลอดชีวิตและ50 ปี